แฮชแท็ก C vitt หนึ่งพัน เอ็ม จี เอ็กซ์ เออโอ้อันนี้มาดังเต็มเปี่ยมเลยนะใช่แล้วครับเห็นแล้วใช่ไหมว่าเขารออยู่แล้วเออไม่รอช้านะครับเดี๋ยวเราจะได้เจอกับพรีเซนเตอร์สุดหล่อสุดน่ารักอย่างแน่นอนนะฮะแต่ว่าวันนี้เรารู้กันอยู่นะฮะเรามาในงานของ C vitt ซึ่งเฮ้ยพิเศษมากๆเลยนะครับเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นที่เรียบร้อยหลายๆคนเป็นแฟนของ C vitt กันอยู่แล้วแล้วก็ทราบกันดีนะฮะว่าเดิมทีเนี่ยในหนึ่งขวดเขามีวิตามินซีกี่มิลลิกรัมครับ เดิมเดิมเดิม เดิมเดิมร้อยยี่สิบมิลลิกรัม แต่ว่าจริงๆแล้วไม่เราไม่ต้องขยี้ตรงนั้นเพราะว่าเราจะพูดถึงเดิมแค่แป๊บเดียวเท่านั้นแต่ว่าจากปัจจุบันนี้เป็นต้นไปจากหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิกรัมครับทุกวันนี้เรียกได้ว่าเป็นการอัปเกรดเลยนะครับแล้วก็เป็นการ boost เพิ่มวิตามินซีเข้าไปในหนึ่งขวดจากหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิกรัมเป็น หนึ่งพัน มิลลิกรัมในหนึ่งขวดและราคาเท่าเดิมครับสิบหกบาทที่ร้านสะดวกซื้อนะฮะคือสุดยอดมากๆต้องขอบคุณ แบรนด์นี้เลยจริงๆนะฮะซีวิตที่ทำให้เราได้เจอกับวิตามินซีดีๆเต็มเปี่ยมในหนึ่งขวดแบบนี้นะฮะแล้วก็ทำให้เรามีสุขภาพที่ดีอร่อยไหมฮะอร่อยเนอะใช่ไหมแล้วก็วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความพิเศษด้วยเพราะว่าเปิดตัวกับรสชาติใหม่นั่นคือรสอะไรฮะ เสาวรสจริงๆแล้วพี่แบมไม่น่าจะต้องท่องสคริปต์อะไรมามากมายนะทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วทั้งในเรื่องของรายละเอียดผลิตภัณฑ์นะฮะแล้วก็เรื่องของพรีเซนเตอร์ของเราในวันนี้เดี๋ยวได้เจอแล้วพบกับความพิเศษนะฮะซึ่งท่านบริหารก็พร้อมอยู่แล้วที่จะพบกับแขกผู้มีเกียรติแล้วก็บอกถึงความพิเศษที่จะเกิดขึ้นในงานในวันนี้แล้วก็ความตั้งใจในการทำผลิตภัณฑ์ให้กับเราคนไทยและก็มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะฮะถ้าพร้อมแล้วเราไปพบกันเลยนะครับกับประธานบริหารบริษัท House โอสถสภาฟู้ดจำกัดครับ Ladies and gentlemen, please join me in welcoming the President of House Osotspa Foods Company Limited, Mister Osamu Soma.
ส่งเสียงดังๆมาอีกครั้งครับให้กับท่านบริหารครับ มิสเตอร์ Soma สวัสดีครับ มิสเตอร์ Soma I've never seen anyone scream for an executive this much. That was that was an entrance, right? Wow. So you skydived into the event.
Yes, I just I just jumped from sky to meet for everyone.
ท่านบอกว่า
In this
กระโดดจากเครื่องบินมาเจอทุกคนในวันนี้เลย เอ่อใช้คำว่าอะไรนะฮะเท่มาก สุโกยเดส
すごい。
สุโกยทุกคนพูดพร้อมกันสุโกยโอ้โห เปิดตัวได้อย่างเท่มากเลยจริงๆนะครับ How do you feel about this event and this new formula of C vitt?
Yeah, I very really honored and challenging and grateful to to uh, to be the part of uh, this big project. And I hope uh, our product, uh, this product, uh, will uh, provide consumer health more for Thai people.
Wow, thank you very much. แบบได้ถามนะครับว่ารู้สึกไงบ้างกับ New Formula ที่เป็นสูตรใหม่นี้นะครับของ C vitt ท่านบอกว่ารู้สึกดีใจรู้สึกเป็นเกียรติ แล้วก็รู้สึกท้าทายมากๆกับโปรเจกต์นี้นะครับ แล้วก็เป็นความตั้งใจเลยนะฮะที่จะให้คนไทยทุกคนมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะฮะจากผลิตภัณฑ์ของเรานั่นเองนะฮะนั่นก็คือ C vitt นะฮะทุกคนก็ชื่นชอบกันอยู่แล้ว เป็นแฟนกันอยู่แล้ว What is the inspiration behind this new formula?
Yeah, yeah, yeah. Uh, we proceed this uh, project uh, to find some consumer voice.
อือหื อ
Uh, they are having the uh, strong will to, to, to uh, uh, get more health from vitamin C. And, and, and after that, uh, we understood uh, a lot of consumer uh, having a strong will uh, for health with vitamin C. I hope uh, our product uh, to provide more health to Thai consumer uh, now and for the future.
Thank you very much. เราได้ถามนะฮะถึงเบื้องหลังถึงแรงบันดาลใจในการทำผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ขึ้นมานะฮะซึ่งท่านบริหารก็ได้บอกนะครับว่าจริงๆแล้วมันเป็นการรับฟังผู้บริโภครับฟังทุกๆคนเลยนะครับว่ามีความต้องการอะไรซึ่งตื่นตัวในเรื่องของการดูแลสุขภาพมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เห็นถึงประโยชน์ของวิตามินซีที่จะทำให้เนี่ยมาตอบโจทย์ในเรื่องของสุขภาพที่ดีมากยิ่งขึ้น ผ่านผลิตภัณฑ์ของเราก็เลยเป็นซีวิตก็เลยเป็นการ launch ในครั้งนี้นอกจากสูตรใหม่แล้วยังมีรสชาติใหม่ด้วย What's the future like for C vitt?
Yeah, Uh, that's uh, uh, very top secret.
อ๋อ
But uh, we keep to develop uh, new value for Thai people uh, continuously. And I hope uh, our product uh, to provide uh, customer more health through our product and service for the future.
Thank you very much. ก็ได้ถามนะครับว่าเอ้ยและอนาคตเป็นอย่างไรบ้างสำหรับ C vitt นะฮะท่านบอกจริงๆแล้วก็เป็น top secret มากๆ แต่ว่าสิ่งที่สามารถบอกได้นะฮะก็คือในเรื่องของการส่งมอบสุขภาพที่ดีให้กับคนไทยทุกคนเลยนะครับ ผ่านทั้งผลิตภัณฑ์ แล้วก็การบริการของเรานั่นเองก็รอติดตามกันได้เลยนะฮะด้วยความมุ่งหมายที่ดีให้คนไทยทุกคนมีสุขภาพที่ดีนะฮะพร้อมมีสุขภาพที่ดีไปพร้อมกับ C vitt ใช่ไหมฮะ พร้อมแล้วนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านบริหารมาก Thank you so very much for your time. Thank you for risking your life skydiving into the event. <laughs> Glad you're safe and sound.
Did you enjoy?
Yes, love it. สุโกยสุโกยไปทุกคน ปรบมือให้กับมิสเตอร์โซมาด้วย Thank you so very much, Mister Soma. เรียนเชิญเลยนะฮะ สุโกยสุดๆเลยแหมเป็นการเปิดตัวท่านบริหารที่แบบเท่มาก แล้วก็ทุกคนกรี๊ดมากๆนะฮะชื่นชอบมากขอบคุณมากๆเลยจริงๆพร้อมเจอกับพรีเซนเตอร์แล้วหรือยัง อีกแป๊บเดียวเท่านั้น เพราะคุณเห็นไหม ว่าเธอนั่งสวยอยู่ตรงนี้แล้ว อ๋อซนๆนี่มาเพราะเอ่อ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม ใช่ไหมฮะ <laughs> ใช่ไหม แบบไม่อยากแค่ได้เห็นความสวยของเธอแค่คนเดียวฮะ ให้อยู่บนเวทีและเจอกับทุกคนด้วยเลยดีกว่านะฮะ ไปพบกันเลยนะครับกับ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม และรองอันดับหนึ่งของ Miss Universe นะครับ Anntonia Porsild สวัสดีครับ ไม่ได้มาคนเดียวมาพร้อมกันหนุ่มหล่อตรงนี้นะฮะที่มากความสามารถดูแลสุขภาพด้วย เก่งในเรื่องของการทำอาหารด้วยนะฮะเป็น Celebrity Chef เป็น Celebrity Chef แล้วก็เป็นทั้งคุณหมอด้วยนะฮะคุณหมอตั้มดิษกุลมา นายแพทย์ดิษกุลสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ สวยทุกครั้งที่เจอ
ขอบคุณมากค่ะ
เนาะ one step forward please จะได้แบบว่าได้ถ่ายภาพกันอย่างสวยงาม เชิญทักทายเลยนะครับ ทุกคนที่อยู่ที่นี่แล้วก็ที่รับชมผ่านทางไลฟ์ด้วยแฟนๆมากมายเลย เชิญคุณแอนโทเนียครับ
ค่ะขอบคุณนะคะที่ให้แอนมาร่วมงานวันนี้นะคะ แอนนะคะ Anntonia Porsild First Runner Up Miss Universe สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม ค่ะ
Let's hear it!
ครับหมอตั้มครับนายแพทย์ดิษกุลประสิทธิ์พันสุขนะครับว่าหมอตั้มมาสเตอร์เชฟครับผม
นี่ หล่อน้อยหน่อยแต่อร่อยแน่นอนฮะ อาหารที่เขาทำอร่อยมาก เคยชิมมาแล้วนะฮะ เป็นยังไงบ้าง รู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาร่วมงานในวันนี้กับ C vitt ครับ
เป็นเกียรติมากเลยค่ะที่ได้มาร่วมงานกับซีวิตนะคะ จริงๆเป็นเป็นเครื่องดื่มที่แอนดื่มประจำอยู่แล้ว เลยตอนที่ทางซีวิตบอกให้แอนมาร่วมงานแอนโอเคได้เลยค่ะเดี๋ยวมาเลย
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ แล้วก็
อ่าฮะ
happy มากที่ได้มาเจอทุกคนวันนี้ด้วยค่ะ
เยี่ยมมาก หมอตั้มแล้วฮะ
ครับเช่นเดียวกันครับเป็นเกียรติมากๆเลยครับแล้วก็ดื่มทุกวันเหมือนกันเพราะว่านอกจากรสชาติที่อร่อยแล้วเนี่ยพกพาก็สะดวกแล้วก็คุณประโยชน์เขาก็เยอะเต็มที่ด้วย
จริงมาก จริงมากเลยนะฮะอ่ะอยากอยากฟังจากคุณแอนก่อน Ladies first ว่าชอบเพราะอะไร หมายถึงที่บอกดื่มเป็นประจำอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ค่ะ นอกจากเอ่อ flavor ที่อร่อยอยู่แล้วใช่ไหมคะ แอนเป็นคนที่ทำงานทุกวันแล้วบางครั้งเราไม่มีเวลากินแบบพวกผักพวกผลไม้ใช่ไหมคะ
อืม เออ
มันก็พกได้ง่าย แล้วมันมีวิตามินที่ like
ครบถ้วนอ่ะ
ครบทุกอย่าง especially now that it's one thousand milligrams
one thousand milligrams yes
คือมันฟิตทุกอย่างด้วยกับ
อืม
schedule ที่ยุ่งมาก ๆเลย
เนอะ
มันทำให้เราได้วิตามินที่เราต้องการภายในหนึ่งวัน แล้วก็คือดื่มเยอะมันก็ไม่ได้ it doesn't do anything bad for us, it only makes us look good and feel good แล้วก็อะไรนะกระตุ้นกระตุ้น
ใช่ กระตุ้นกระตุ้น boost
ใช่ไหมคะ Yes, boost collagen ด้วย so ไปทำงานก็สวย
อ่าฮะ
feel good look good ตลอดเวลา
I love your answer เราไม่ต้องมีคุณหมอแล้วมาอธิบายแล้วนะฮะ
ขอโทษค่ะ
<laughs> คำตอบคุณแอนครบถ้วนมากนะฮะ
ไม่ต้องบอกเลยนะคะ เพราะว่าหนูเห็นว่ามีผู้หญิงหลาย ๆ คนมาวันนี้ใช่ไหมคะ เราก็อยากสวยจากภายในสู่ภายนอก แล้วตอนเราไปเจอแบบแบบพวกเอ่อศิลปินที่เราชอบเราก็อยากแบบผิวสวยสายตาแบบวิงวิงก็ต้องดื่มซีวิตไปก่อนจะได้ให้เขาเห็นเราภายใน
เออ เออ
like in the crowd you know stand out
อ๋อ โอ้จบนี่ไง เก็บไปใช้ เก็บไปใช้ นี่ first runner up Miss Universe เลยนะ มาแชร์ trick เลยว่าหนึ่งใน trick นอกจาก confidence แล้วก็ด้านอื่นๆแล้วเอ้ยการมีซีซีวิตเนอะแล้วก็เพิ่มแบบ boost วิตามินซีแบบนี้ให้กับ่ร่างกายก็จะได้ว่าเออผ่องจากภายในสู่ภายนอกแบบนี้เลย
ใช
โอเคฮะคำตอบครบถ้วนมากนะ หมอตั้ม
ได้ครับ ผมพี่เบียร์ให้ตอบครับ
<laughs> เอาตาม feel เราขอในมุมของคุณหมอด้วยเออ
ครับ ได้เลยครับคือบอกว่าเสริมนิดนึงคือวิตามินซีที่ร่างกายต้องการต่อวันเนี่ยมัน หนึ่งพัน มิลลิกรัมอยู่แล้วนะครับจากสมัยก่อน
อืม
หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช่ไหมครับอาจจะต้องกินหลายขวดนิดนึงตอนนี้เพิ่มมาเป็น
อ๋อเหรอ
หนึ่งพัน มิลลิกรัม หนึ่งขวดเดียวจบเลยครับ
จริง
ใช่แล้วก็คุณประโยชน์ของวิตามินซีเนี่ยนอกจากตัวกระตุ้นคอลลาเจนแล้วเนี่ยเขายังมีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะครับอย่างเวลาทำงานเยอะๆหรือน้องๆเนี่ยอ่านหนังสือเยอะใกล้สอบเครียดอีกนะครับก็จะผลิตสารอนุมูลอิสระออกมาพวกนี้จะทำให้เกิดการ aging การแก่ขึ้นนะครับตัววิตามินซีเนี่ยจะไปช่วยชะลอการแก่ตรงนี้ แถมไป boost ตัวคอลลาเจนอีก ก็ยิ่งทำให้เราเนี่ยเด็กไปเรื่อยๆ สามสิบ สี่สิบ ก็ยังหน้าเด็กเหมือนเดิม
เนาะ
ต้องดื่มหนึ่งเดือนแล้ว
นี่ไงใช่ไหมฮะโอ้โห
ครับผม
แต่วันนี้คุณยืนข้างคนสวยใช่ไหมฮะ เหงื่อออกเต็มที่เลยนะฮะ
ใช่ครับ
เนาะเราสองคนเลยนะฮะสองหนุ่มนี่คือแบบคุณแอนนี่เหมือนอยู่อยู่ในห้องแอร์อยู่คนเดียวเลยนะเนี่ย
ต้องฮะ
ในขณะที่พวกเราคือแบบว่าเหงื่อไหลกันเลยเต็มที่เลยนะฮะ
ครับ
เออหนึ่งเหงื่อไหลเพราะหน้าร้อนนะ แต่ว่าใจอ่อนเพราะว่าคุณแอนน่ารักเนี่ยแหละฮะ
ไปไม่ถูกเลย
ซีวิตต้องมาใช่ไหม <laughs> So happy to see you both นะฮะ
Thank you, you too.
ครับผมอยากให้ฝากผลงานแล้วก็ฝากซีวิตให้กับทุกๆคนด้วย เชิญเลยครับ
อย่างแรกเลยนะคะ ขอบคุณซีวิตที่ให้แอนมาเป็นหนึ่งในครอบครัวของซีวิตนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนมาอยู่ในครอบครัวของซีวิตด้วยกันค่ะ แล้วก็ฝากเป็นเพื่อนคนใหม่ในในชีวิตของเรา ตรงไปไหนไปกับใครก็ต้องพกซีวิตไปในในกระเป๋า เพราะว่าตอนนี้ถ้าอยากสวยอยากผิวคอลลาเจนนู่นนี่เราก็ที่ตามที่คุณหมอบอก ดูเด็กลง
อืม
ฉลาดมากขึ้น
ครับ
ก็ต้องซีวิตอย่างเดียวค่ะ
โอ้โห แอนโทเนีย โพซิลครับ everybody ก็เช่นเคยตอบแทนคุณหมอไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะฮะ
คือเอาคำของคุณหมอด้วยพี่เอด้วยซ้ำ
เอามาคุณหมอไปด้วย ให้โจทย์ยากกับคุณหมอ
ได้
เจอโจทย์ยากๆอยู่แล้วสบายมากอ่ะพี่หมอฝากหน่อยฮะ
ก็อย่างที่คุยกันว่าคุณประโยชน์เราครบอยู่แล้วนะครับแค่ขวดเดียวเนี่ยได้วิตามินซีครบโดยสำหรับคนที่ไม่ได้ทานผักผลไม้เป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยทานแค่วิตซีขวดเดียวก็ได้วิตามินซีครบแล้วนอกจากนี้เนี่ยคือสะดวกมากๆจะเห็นว่าขวดเนี่ยพกพาสะดวกแล้วก็เล็กนิดเดียวเองแล้วก็ที่สำคัญเลยคือราคาถูกมากๆแค่ขวดละสิบหกบาทเท่านั้นเองนะครับสามารถทานเปล่าๆก็รสชาติอร่อยอยู่แล้วนะครับหรือถ้าเกิดใครแบบอยากให้มันมีรสชาติเพิ่มหน่อยใส่ผสมโซดาก็กินได้สบายเลยแทนที่ชานมไข่มุกที่แบบแคลอรี่สามสี่ร้อยนี่เราเป็นน้ำซีวิตโซดาก็
คุณภาพสูง
ถูกต้องแล้วสดชื่นด้วยอร่อยด้วยได้คุณประโยชน์ด้วย
เออ คุณประโยชน์สูงด้วยจริงๆนะฮะซีวิตเลยนะฮะเป็นเพื่อนของทุกๆคนเลย
ใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณมากๆครับ Special Guest ของเรา
ขอบคุณมากค่ะ
สุดสวยสุดหล่อเนี่ยนะฮะแอนโทนีโพซิลครับ
คร
แล้วหมัอตั้มขอบคุณครับ
บ
Thank you เรียนเชิญได้เลยนะฮะ ฮะ เหงื่อเหงื่อไหลจริงๆนะฮะเนี่ย เดี๋ยวต้องขออนุญาตลงไปซับหน้าแป๊บเดียวเท่านั้น เอาล่ะ แต่เหงื่อไหลมันไม่ใช่เรื่องสำคัญนะฮะ เพราะเรื่องสำคัญไปพร้อมๆกันทุกคนพร้อมเปล่าจำได้ใช่ไหมเราจะพูดว่าซีวิตยิ่งซี อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยสวยมากสวยมาก พอพูดจบปุ๊บ ท่านจะแตะเลยนะครับ After that tagline you press that button alright ถ้าพร้อมแล้วนะครับทุกคน ซีวิตยิ่งซี
ทำไมพี่ซีไม่เหมือนเดิม ถึงเวลาที่พี่ซีจะต้องเปลี่ยน เป็นซีที่ให้มากขึ้นและดีกว่าเดิม เพราะซีจะเพิ่มขึ้น ถึงหนึ่งพันมิลลิกรัม โห วิตามินซีมากขึ้น เพราะปริมาณวิตามินซีเพิ่มขึ้น ยิ่งได้ประโยชน์มากขึ้น คุ้มค่าราคาเดิม
สูตรใหม่ซีวิต หนึ่งพัน มิลลิกรัม วิตามินซีเพิ่มขึ้นเต็มพัน เติมซีได้ทุกวัน
เขามีรสใหม่ด้วยนะ พี่ซี
อร่อยกับสี่รสชาติ เลมอน ส้ม ทับทิม และใหม่เสาวรสซีวิตวิตามินซี หนึ่งพัน มิลลิกรัม
วิตามินซีสูงขึ้น ราคาเท่าเดิม ส่งเสียงกันดังๆหน่อยซันซัน สองพรีเซนเตอร์ซีวิตครับซีพฤกษ์ตัวแทนพลังจากวิตามินซีและนุ่นนิวชวรินตัวแทนแห่งความสดใสสุขภาพดีสุดน่ารักไปเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณแดนเซอร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลย โอ้โห เป็นการเปิดที่ยิ่งใหญ่มากสูสีกันทั้งบริหารเลยทีเดียวนะฮะ กับการเปิดตัวเมื่อสักครู่นี้ซีนุนิวฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ดีใจที่ได้เจอครับ เอ้าทักทายทุกคนที่อยู่ที่นี่หน่อยเฮ้ยมากันเยอะมาก แล้วก็ที่รับชมผ่านทางไลฟ์อีกเยอะมากๆด้วย เชิญเลยครับ
ครับก็สวัสดีท่านผู้ใหญ่ทุกท่านเลยครับ สวัสดีครับ แล้วก็สวัสดีแฟนๆทุกคนเลย มากันเยอะมาก แล้วก็สวัสดีแฟนๆทาง live stream ด้วยครับ
สวัสดีครับทุกคน ใครที่ดูทางไลฟ์นะฮะก็อย่าลืมมาเล่นแฮชแท็กได้นะครับผมซีวิต หนึ่งพัน เอ็ม จี เอ็กซ์ ซี นุนิวนะจ๊ะ
เออ เหนื่อยไหมฮะช่วงนี้
ไม่เหนื่อยเลยครับ เพราะว่าดื่มซีวิตทุกเช้า
อ๋อเหรอ ไม่รู้เห็นว่าหล่อไม่รู้จักพัก น่ารักไม่รู้จักพอเลยฮะเนี่ยสองคนนี้ ถามกันหน่อยว่าแบบเหนื่อยไหมฮะ เออ ไม่เลยเหมือนกันใช่ไหม
ไม่เหนื่อยครับ
โอ้โห น่ารักมากๆเลยเห็นไหมพกพลังกันมาอย่างเต็มที่แล้วก็ความสดใสนะ happy ไหมซนๆตามที่รอคอยกันเลยนะฮะ งั้นฝากไปด้วยกับแฮชแท็กนี้ เอาจริงนะซีต้องให้เครดิตจำแฮชแท็กแม่นกว่าพี่แบมอีกนะฮะ ย้ำอีกทีหน่อยเร็ว
แฮชแท็กซีวิต หนึ่งพัน เอ็ม จี เอ็กซ์ ซี นิว นะจ๊ะ
เออ ใช่แล้วนะฮะ งั้นถามความรู้สึกกันเลยว่านี่ไม่ใช่ปีแรกเนอะแต่ว่าเป็นปีที่สองแล้วที่อยู่กับซีวิต
ครับ ใช่ครับ
รู้สึกไงบ้างในฐานะพรีเซนเตอร์ปีที่สอง
ดีใจมากเลยครับ เป็นปีแรกก็ดีใจมากแล้ว เป็นปีที่สองยิ่งดีใจกว่าเดิมอีก ขอเสียงให้ซีวิตหน่อยแล้ว ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณทางซีวิตมากๆที่ให้โอกาสแล้วก็ให้เกียรติผมกับเฮียได้เป็นพรีเซนเตอร์ในปีที่สองนี้นะครับ ปีนี้มายิ่งใหญ่กว่าเดิม เพราะว่าเพิ่มวิตามินซีถึง หนึ่งพัน มิลลิกรัมเลย แล้วก็มีรสใหม่ด้วย นี่น้องขวดบึ้มเลย
อ๋อฮะเสาวรสนั่นเองเนาะอ่ะพี่ซีครับ รู้สึกไงบ้างพรีเซนเตอร์ปีที่สองแล้ว
อย่างที่หนูบอกเลยฮะรู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆ ที่แบบไว้วางใจเราสองคนแบบว่าส่งต่อสุขภาพดีให้กับทุกคนนะฮะเราก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดครับผมก็ฝากซีวิตด้วยนะครับผมดื่มทุกเช้าสุขภาพจะได้ดีนะจ๊ะ
เออ แล้วก็เมื่อกี้ได้ฟังจากหมอตั้มไปเป็นที่เรียบร้อยคือ หนึ่งพัน มิลลิกรัมคือสิ่งที่ร่างกายต้องการต่อวันเลยใช่ไหมงั้นคือขวดหนึ่งขวดก็คือเพียงพอเป็น minimum แล้วที่ต้องการต่อวันเลยงั้นเยี่ยมมากดื่มทุกวันคือดีแน่นอน
ครับ ใช่ครับ
เล่าหน่อยการถ่ายทำเป็นยังไงบ้าง เมื่อกี้มาถามทุกคนดูกันหมดแล้ว แต่เมื่อกี้ก็เป็นปรากฏการณ์นะที่ได้ดูพร้อมๆกันที่สามย่านมิตรทาวน์แห่งนี้กับงานของเราเลยเล่าหน่อยครับเป็นยังไงบ้างเห็นมีต้องมีแบบสลิงอะไรด้วยใช่ไหม
ใช่คือแบบ
ใช่ครับ
ยังไงเล่าหน่อย
ยิ่งใหญ่มากบอกเลย โฆษณา ad เขาก็ยิ่งใหญ่มากหลายคนอาจจะได้เห็นที่สยามครับป้ายโอ้โหแบบสะใจเรามากรู้สึกดีใจมากๆนะครับผมแล้วก็วันที่ถ่าย
อ่าฮะ
ที ซี เรารู้สึกเป็นครั้งแรกที่เราขึ้นสลิงที่สูงที่สุดในชีวิตแต่ไม่ได้สูงมากนะครับผมเพราะเราก็
เอาเหรอ อืม
safety นะครับ
อืม
ใช่ก็รู้สึกแบบเป็นประสบการณ์ที่ใหม่แล้วก็ได้ฝึกอะไรแบบเยอะมากเลยครับผม
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วสิ่งที่สำคัญส่วนตัวเราชอบชุดมาก
เรียกว่า
มันเหมือนแบบว่าเป็นแบบผู้โลกอ่ะคุณต้องดื่มซีวิตนะ ถ้าคุณไม่ดื่มโลกจะแบบแหลกสลายอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ขึ้นมาแบบว่า body แบบมาเวลแต่หัวใจซิตี้ โอ้โห และสิ่งที่สำคัญที่ผมชอบมากคืออันนี้ฮะ นี่ กระเป๋ารูปตัวซีน่ารักมาก เมื่อกี้แต่งตัวพี่สไตลิสต์แบบว่าอ๋อขอบคุณครับคุณแม่เดี๋ยวเข้าเรียนก่อนนะคะ น่ารักน่ารักน่ารัก
ถ้าตัว C คือต้องอยู่ข้างหลังใช่ไหมแต่ C นี้อยู่ในใจใช่ไหมฮะแน่ๆเลย
อ๋อ ไม่ใช่หมายถึงว่าชีวิต
ใช่ใช่
ชีวิต
ใช่ครับนี่เมื่อกี้นั่งอยู่ข้างหลังเฮียก็บอกเนี่ยวันนี้รอดูมุกพี่แบมเลยนี่
<laughs> พี่ก็ทุกงานนะเอาจริงกดดันขึ้นเรื่อยๆเพราะเราเจอกันบ่อยแล้วไงใช่ไหมเอ๊ะอันไหนเล่นไปแล้วนะ <laughs> เนอะเอานุนิวแชร์บ้างเบื้องหลังการถ่ายทำเป็นยังไงบ้าง
ครับ ชอบครับสนุกครับขึ้นสลิงด้วยจริงๆก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับคอนเสิร์ตก็ขึ้นแล้วก็อันนี้ก็คือขึ้นด้วยแต่ว่าเป็นการขึ้นที่แบบมันยากครับ
เออ ทำไมอ่ะ
เพราะว่าทุกคนจะเห็นแล้วสีที่ผม New Passion Fruit ว้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ปล่อยผ่านไม่ได้
เอา
เพราะว่าเห็นในโฆษณาน่ารักมาก
ครับ
ขอเต็มเต็มอีกรอบได้ไหมและไอตัวสุดท้ายด้วยนะไอที่เขาว้าวเนี่ยฮะคือแบบขอเต็มเต็มเลย
พี่แบมมันไม่ได้ยากสำหรับหนูสิ่งเนี้ยเพราะหนูเทคเดียว
เอาดู take เดียวเหรอโอเคงั้นวันนี้
เอาเลย
เอาหนึ่ง take ฉ่ำๆให้ทุกคนได้ดูอีกรอบด้วย
เขินนะเฮียนับให้หน่อยสิ
three two one
New Passion Fruit
น่ารักเออ
เข้าใจแล้วว่าทำไม take เดียว เออน่ารักมาก
ชอบเขาชอบ
ครับ
เนาะ
ฮะ
กรีดอะไรอะครับ
น่ารัก
น่ารักเอ้ามันไม่ได้ปกติเหรอทำไมกรีดล่ะ
เฮียนะ โอ้โหเมื่อกี้ก่อนเดินลงมาบนเวทีนุ่นนิวสวยจังเลยนุ่นนิวสวยจังเลยนุ่นนิวสวยจังเลยหนูก็มีความมั่นใจเลย
ทำไหมเอ้าก็วันนี้น่ารักมากอ่ะชุดทั้งสองคนน่ารักมากแล้วก็เข้ากับธีมมากเหมือนมากู้โลกกันเลยจริงๆนะครับว่าทุก
ชุดชุดน่ารัก
ครับ
คนจะต้องดื่มซีวิตในทุกๆวันเลยจริง
อีกอย่างหนึ่งครับ
ใช่ครับ
ๆเออ
ที วี ซี เนี้ยมันน่าจะเป็นแบบตัวแรกเลยมั้งครับที่เรียกว่าพี่ซีแทนแทนคำว่าเฮียครับ
เมื่อกี้นั่งฟังข้างหลังแบบพี่ซีไหนไหนไหนก็ไหนพูดให้เฮียฟัง
ไม่เอาได้ไหม
เร็ว
ปกติไม่เรียกเลยครับ
ครั้งเดียว
ทุกคนอยากฟัง
ครั้งเดียวจะไม่ขออีกเลยครั้งเดียว
ใช่
พี่ซี
อย่าดีกว่าเฮียซีดีกว่า
แปลกๆอะครับ
แปลกแปลก
ก็เลยจะบอกว่าครั้งครั้งเดียวครั้งเดียวนะแล้วแต่ว่าเมื่อกี้บอกว่าดื่มวันละขวดใช่ไหมเพียงพอแต่แน่นอนตอนถ่ายทำโฆษณาก็น่าจะแบบว่าโอ้โห enjoy ดื่มกันสนุกสนานเลยใช่ไหม
Enjoy eating and drinking มากๆเลยครับคือกินไปหลายขวดมากเลย
อ๋อเหรอ
จริงๆตอนถ่ายเรา
นับไหม
อะไรนะครับ
ได้ได้นับไหมว่ากี่กี่
ไม่ได้นับครับกินไปหลายรสด้วยครับ
รวมๆเป็นลังได้ครับพี่แบม
โอ้โหเป็นลังเลยเนอะเพื่อการถ่ายทำให้แบบสมบูรณ์ที่สุดไง
ใช่ เราเราถ่ายข้ามฟ้ามาออกกองมาก็มีชีวิตเราก็ดื่มชีวิตครับผม
เอ
ใช
จริงๆทุกกองมีชีวิตนะทุกคน
อืม
ใช่
เนาะเยี่ยมมากเราชอบรสชาติไหนที่สุดสองคน
จริงๆผมชอบทุกรสชาติรสชาติใหม่ก็ชอบนะแต่ส่วนตัวชอบรสเลมอนครับผม
อืม
เพราะว่าเลมอนมันมีความเปรี้ยวกำลังดีแล้วมีความแบบสดชื่น fresh เวลาดื่มเรารู้สึกแบบ พร้อมละ ลุยทำงานละอะไร
เออ นุนิวแหละ
ชอบทุกรสเลยครับ แต่ว่าเขามีรสใหม่รสเสาวรสครับ เป็น passion fruit ผมชอบอันนี้เพราะว่ามันเปรี้ยวหวานกำลังดีเลยครับ แล้วก็ดื่มแล้วรู้สึกแบบสดชื่นพร้อมทำงานมากๆเลย
เยี่ยมมากเยี่ยมมากเอาอย่างนี้ต้องแบบว่าเป็นเหมือนแบบ help call alert ทุกคนหน่อยได้ไหมดีไหมจะได้แบบว่ามีเสียงของทั้งสองคนได้แบบชวนทุกคนให้ดื่มซีวิตในทุกๆวันได้ไหมขอแบบในเวอร์ชันของตัวเองเผื่อเขาจะตั้งเป็นแบบเนาะเป็นซาวเป็นริงโทนอะไรอย่างงี้
ขอให้ record เสียงไว้
เออ
อืม
เฮียยังไม่ได้คิดเลยหนู
คิดคิดสดๆบนเวทีเลยก็ได้ ขอไม่เกิน สิบห้า นาทีนะ
สิบห้า
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
นาทีเหรอ
แต่ว่าทุกคนพร้อมถ่ายอยู่แล้วตอนนี้
สิบห้านาทีนี่ตื่นเถอะครับ
แซวเล่น อ่ะสั้นๆสั้น
เอาพร้อมกันหรือว่าหนู message หนึ่งเฮีย message หนึ่ง
พร้อมกันละกัน
พร้อมกันอ่ะ
เอ่อว่า
ว่า
ได้แล้วครับ
ทุกคนเตรียมอัดเสียงเลยฮะ
ๆ ใครกดเป็น story ก็ต้องกดลบทิ้งนะฮะตอนนี้นะ มามาฮะ
เรียบร้อยครับ
เออ
พี่แบมนับให้หน่อยครับ
อ๋อเหรอ โอเคครับได้ครับ นับหนึ่งสองสาม
มาดื่มซีวิต
มาดื่มซีวิตกันค่ะทำไมไม่พร้อมอ่ะ
ทำไมเหมือนที่นัดอ่ะ
เอาไม่เหมือนเหรอโอเค
โอเคนะ
ผมแกล้งผมแกล้งพูดไม่ตรงอ่ะ
เตรียมแล้วครับ
<laughs> ใช่ไหมเฮียนะ โอเค นับใหม่นะ
เนี่ยลืมเลยอะไรนะ
<laughs> เห็นไหมสิบห้าครับแป๊บสิบห้านาทีจริงนะเนี่ย <laughs> พร้อมนะ
พร้อมครับ
ครับ
นับหนึ่งสองสาม
มาดื่มซีวิตกันนะทุก
มาดื่มซีวิตกันครับทุกคน
เยี่ยมมาก
ตลกอยู่นะหนูอันเนี้ยอยากวาวด้วย
<laughs> เยี่ยมมากเยี่ยมมากนะครับอ่ะเผื่อไปไปตั้งเป็นริงโทนริงโทนเป็น alert นะครับ ก็จะได้แบบมีดื่มซีวิตได้ในทุกๆวันเลยนะครับพันมิลลิกรัมแบบนี้ก็หนึ่งขวดเพียงพอต่อหนึ่งวันเลย
ครับผม
เอาวันนี้นอกจากมาได้พบเจอได้มาพูดคุยบนเวที เล่นเกมสนุกสนุกกันดีไหม
ได้เลย
นะดีไหมดีไหมเดี๋ยวเรามาเล่นเกมโอ้ยเรามีทั้งแบบ
ดีครับ
big match ไปยันแบบ mini match อันไหนก่อนดี เอาเอาค่อยๆเริ่มแล้วกันเอามินิก่อนแล้วกันเนอะดีไหม
มีแมทช์ก่อน
งั้นเดี๋ยวให้ลงไปทางด้านล่าง แล้วก็เดี๋ยวมาเล่น
ครับ
mini match กันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้เตรียมความพร้อมด้านนี้ก่อนเลย
ได้เลยครับ โอเคครับ
ซีนุนิวเชิญเลยครับ
เดี๋ยวกลับมานะครับ
ใช่แล้ว